แล้วคนที่เต้นกับน้องเมื่อกี้ โสดปะ
อืมโสดครับโสด ก็ใครอยากเดบิวต์คู่ก็สามารถแจ้งได้เลยรอดูครับ
โอเค แบบ เต็ม10ให้กี่คะแนน
อ่ะ2.5พอเป็นพิธี อืม ครับผม
2.5เองเหรอ
ก็ใครชอบมันมากก็อาจจะต้องเผื่อใจนิดนึง
หรอทำไมอ่ะ
อันนี้ถ่ายคอนเทนต์หรือว่าปักเมนพี่ผมครับ แรงไป อ่ะ จบแล้ว ขอบคุณครับ
ไม่บัวคืองี้คือเพื่อนพี่มันชอบ เห็นวิชวลได้อะไรเงี้ยมันก็เลยส่งพี่มา ตกลงว่าไงนะ ที่บอกต้องเผื่อใจ
อ่ะงั้นฝากบอกเพื่อนพี่ว่าระวังโดนดองเพราะว่าช่วงนี้มันเจ้าชู้ส่ง AirDrop ไปทั่วอ้อยคนไปทั่ว แบบ ไม่ค่อยจริงจังกับใครสักที อาจจะนิดนึง
อืม
ครับ
โอเค
แต่ไม่ต้องซีเรียสนะเข้าได้ไม่เป็นไรเดบิวต์ได้รอดู
โอเค เดี๋ยวไปบอกเพื่อนก่อนนะ
อาจจะ Impact Arena หรือเปล่า
ก็รอดู
ฮะ
ขอบคุณครับ
อะไรวะ ไป